สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แอดก็มาแนะนำนิยายน่าอ่านกันอีกแล้วนะคะ เป็นนิยายชายหญิงค่ะ นั่นก็คือเรื่องอุบายนางหงส์นั่นเอง เป็นเรื่องราวของมู่ถิงหลิวค่ะ ทนายคนเก่งของเรา ซึ่งแน่นอนว่าการเป็นทนายเนี่ยถ้าเราเจอลูกความดี แล้วเราทำคดีให้เขาชนะเนี่ยมันก็เป็นเรื่องดีใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราเจอลูกความไม่ดีเนี่ยแล้วเกิดชนะขึ้นมาเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าเฮ้ยเราหนับหนุนคนผิดหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมทุกคน ซึ่งแน่นอนค่ะว่านางเอกของเราเนี่ยก็ไม่ได้เป็นคนดีอะไรขนาดนั้น ถ้าเงินถึงเนี่ยเธอก็ว่าความให้ได้อยู่แล้ว ซึ่งแน่นอนค่ะว่าคดีที่เธอทำเนี่ยก็ชนะอยู่แล้ว นี่ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้พ่อของผู้หญิงที่ตุยไปแล้วเนี่ยที่แพ้คดีความอ่ะโกรธแค้นนางเอกของเรามากค่ะ ก็เลยมาทำการคอตกนางเอกของเราค่ะ หลังจากที่นางเอกของเราตุยนะคะ ก็ฟื้นขึ้นมาอีกทีในร่างของผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ ซึ่งผู้หญิงคนนั้นก็มีชื่อว่ามู่ถิงหลิวเหมือนกัน แน่นอนค่ะว่ามู่ถิงหลิวคนนี้เนี่ยเธอเป็นถึงฮองเฮาค่ะ แต่อย่าเพิ่งดีใจไปค่ะ เธอเป็นฮองเฮาที่ไร้อำนาจนั่นเองค่ะ เพราะว่าเต้เนี่ยไม่เคยเหลียวแลเธอเลย แน่นอนค่ะว่าพอมู่ถิงหลิวคนใหม่เข้ามาอยู่ในวังหลวงเนี่ยทุกอย่างย่อมมีการเปลี่ยนแปลง นางเอกของเราก็คิดว่าในเมื่อฉันมีอำนาจอยู่ในมือ ฉันก็ต้องใช้มันให้เป็นประโยชน์ สามีเราเหรอไม่รักไม่เป็นไร ฉันมีอำนาจฉันก็ใช้อำนาจของฉันสิ แน่นอนค่ะ ว่าน้องสามารถทำให้วังหลวงที่เน่าเฟะเนี่ยกลับมาน่าอยู่ได้อีกครั้ง จากนั้นฮ่องเต้ของเราเนี่ยก็เกิดความสนใจขึ้นมาว่า เอ๊ะทำไมเธอถึงเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้นะ บอกเลยค่ะว่าลุ้นทุกตอน แล้วมันหยุดอ่านไม่ได้อะทุกคนสำหรับใครที่ชอบนางเอกแนวเก่งฉลาดทันคนแนะนำค่ะ เพราะว่ามนมิถุนาเขานางเอกเขาสายนี้อยู่แล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งที่แอดชอบมากๆเลยในเรื่องนี้ก็คือ ตอนที่นางเอกของเราว่าคดีความนั่นเองค่ะ บอกเลยค่ะว่าเมื่อไหร่ที่น้องขึ้นศาลคือมันมาก แล้วอีกอย่างหนึ่งที่แอดประทับใจมากไม่แพ้กันก็คือ เรื่องของความรักของสองพี่น้อง แล้วก็ความรู้ทันกันนั่นเองค่ะ คือน้องเนี่ยมีพี่ชายอยู่คนนึงชื่อมู่หยุนหยวนค่ะ คือสองคนเนี่ยเขาเข้ากันมาก รู้ทันกันสุดๆ บอกเลยว่าสนุกมากไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สามารถไปตามอีบุ๊กได้ในเมสนะคะทุกคน อ๋อ แอบกระซิบบอกนิดนึง ตอนนี้เรื่องแยกพี่ชายของนางเอกอะค่ะ ชื่อเรื่องลุ่มหลงพยัคฆ์นะคะ ตอนนี้กำลังเปิดให้อ่านฟรีค่ะ ไรเขาเนี่ยก็จะมาอัพทุกวันเวลา เก้าโมงเช้านั่นเองค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณที่อยู่กันมาจนจบคลิปนะคะ แล้วอย่าลืมหนึ่งคอมเมนต์เท่ากับหนึ่งกำลังใจด้วยนะคะ